นี่ฮะทุกคนครับ อันนี้คือ challenge ที่เราจะไปถล่มในวันนี้ นี่เห็นไหมชื่อว่ากะเพราล้มควาย
นี่
นะครับผมราคา 199 บาท หมดภายใน 10 นาทีกินฟรีไปเลย
นี่
อันนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่รู้ไหม
1 กิโล 3 ขีด
1 กิโล 3 ขีดเอง
เองเหรอ
ไม่ถึง 2ไม่ถึง2ถ้าเป็นผมนะ
ใช้คำว่าเองด้วยโอ้โห อ่ะ
คุณลอกไก่ก่อนเลย
แล้วถ้าผมอิ่มตั้งแต่แรกอะ
อันนี้เก็บกลับบ้านนะ
นี่โอ้โหโกยไปให้ฝั่งเกตเตอร์ด้วย โอ้พี่โกยไปได้ด้วยเอาพี่ไม่กินไก่ก่อนนะไก่อะไก่เดี๋ยวมันหนักในตอนท้ายอะ โอเคไปเลย
ไม่เหมือนใครเหล่านั้น เดี๋ยวไอ้เฮียแล้วเรื่องกะเพราลืมเลย โอเคเอาอย่าง3 2 1
ไม่แป๊บนึงร้องอะไรนะ
อะไร เฮ้ย
เราไม่เคยเจอ
กับคนจังไรที่ค่ายนัด
คุณคง
โอ้โหเตรียมกันด้วย
โอเค3 2 1
คุณคงไม่เคยเจอกับคนจังไรที่คล้ายนัก
เพราะนั้นไม่เหมือนใคร That's what I talking about คืนคมต้องเท่าไรกับพวกผู้ชายดีๆแต่ว่านัดนั้นไม่เหมือนคนเหล่านั้นไอ้นัดแค่เดาหมอน
เยอะ มา
ในวันที่เปลี่ยวใจ
เดี๋ยว โอ้โหเปลี่ยนจังหวะด้วย โอ้โหมีเปลี่ยนจังหวะด้วย
เอามึงไม่ได้รับหมอนอ่ะ
อ๋อ ไม่
ไอ้นัดแค่เดาหมอน
พอ
ในวันที่เปลี่ยวใจ
เนี่ยติดเหลืองแล้ว
คุณมาตรงนี้ เอาไม่ได้
โอ้
เอาไม่เอานัดเด้าหมอน
ประกอบเลย ไอ้เหี้ยแล้วคอนเทนต์กูลืมเลยเนี่ย
จะไปไหน
มัวแต่มานัดเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เออ
มั่ว
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ
สวัสดีครับ
EaterOat ผมล่าสุดไปเจอพี่จูนมาที่พากย์เสียงลูฟี่บอกโอ้ไอโอ๊ตไอสัตว์มึงหวัดดีทำไมหลายๆรอบ
เอาอย่า แห้งแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะสวัสดีครับผมนี่ฮะ
ครับเนี่ยเห็นไหม
มาตั้ง3 รอบเพราะว่าทุกช่องมันจะต้องมีเอกลักษณ์ไงคำพูดประจำช่องอะไรเงี้ยอย่างอันนั้นเป็นเงี้ย
อ่า
นี่
นี่
ลองดิ
ยังไง
สวัสดีครับอีเตอร์โอ๊ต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 ลองเลย
เฮ้ยไป มา
คุณลองเลย
สวัสดีครับอิตาโอ๊ต โอ๊ต ยาย โอ๊ตโหลำบากไหม โอ๊ตครับ
เหนื่อยไหมมึงว่า
เปลืองนะ เปลืองเมมนะอย่างเงี้ยผมว่าเปลืองเมมนะ
อ่ะทุกคนครับวันนี้คอนเทนต์ของเรา
ครับ
จุดเริ่มต้นมันมาจากเมื่อวานเลยเรากำลังหาคอนเทนต์ที่จะมาถ่ายทำในวันนี้แล้วมันมีคนหนึ่งฮะ
ปึ๊บ
ในกลุ่มทีมงาน EaterOat
ครับ
ได้ส่งมา เป็นคลิปใน TikTok
เอาแล้ว
ซึ่งกำลังเป็นกระแสอยู่
นี่
นะครับผมเป็นคลิปที่คน ไปกินกะเพราถาดยักษ์จานยักษ์กินภายในเวลา 10 นาที
10 นาทีครับ
10 นาทีกินหมดกินฟรีไปเลย วันนี้เราจะพาทีมงาน EaterOat
ฮะ
นะครับผมหรือพูดเอาให้ scope แคบลงไปกว่านั้นก็คือพาไอ้นัท
อ่า <laughs> โอ้เจาะไป
โอ้ไป
คนเดียวเลยนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพาไอ้นัทไปชื่อร้านเนี่ยเขาชื่อร้านอะไรนะคุณ
ชัยเมศเหลาริมทาง
นี่
นี่
นี่นี่
ทำการบ้านเนี่ย
โอ้โห
จดมานะ
นี่
เพิ่งเปิดตะกี้เลยนะ
เหมือนอยากไปมาหลายวันแล้วเนี่ย
อยากไป
โอ้โห
ไม่กล้าบอกผมตรงๆเนี่ยแล้วก็ไอตัว
นี่
challenge เนี่ยไอตัวกะเพราเนี่ย
ครับ
มันชื่อว่ากะเพราล้มควายครับทุกคนในเมื่อร้านเขามีกะเพรา
ครับ
ทีมงานเรามีควาย
โอ้จับมาแมทกันอีก
เดี๋ยว 2-3 ตัวเนี่ย
กะเพราล้มควาย
ไป
พอดีเป๊ะเลย
เรียบร้อย
โอ้
กะเพราถาดยักษ์
ครับ
ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้เราไปดูเอาหน้างาน
ครับ นี่
ใช่
กินภายในเวลา10 นาที
อ่า
กินหมดกินฟรีไปเลย
อ่า
ถ้ากินไม่หมดจ่ายเท่าไหร่
199
109
199 บาท
โอเค
อ่า
นะครับผมมึงด้วยไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่
อุ้ย
เคยกินกะเพราไหม โอเค3 คนฮะ
<laughs> เอาแล้ว
อ๋อไม่ได้ถามว่าจะกินไหม
แล้วนี่ของเขาเนื้อด้วยแพงกว่าชาวบ้านนะ 299เนี่ย
แพงไหม โอ้โห 299เหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหวันนี้ต้องเตรียมถึงเท่าไหร่วะเนี่ย4
เออ
4 3 7เนี่ยผู้หญิงโทรมาอีก
ไม่เครื่องกรองน้ำ
ผู้หญิงโทรมาอีก
เครื่องกรองน้ำ
อ้าวเดี๋ยวร้านจะปิดซะก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวเราตามไปที่ร้านกันเลย
ครับ
อ่า
นะครับผมร้านเหลาริมทางนี่ฮะทุกคนครับอันนี้คือ challenge ที่เราจะไปถล่มในวันนี้นี่เห็นไหมชื่อว่ากะเพราล้มควาย
นี่
นะครับผมราคา199 บาทหมดภายใน10 นาทีกินฟรีไปเลย
นี่
เฮ้ย challenge กินเร็วนี่แล้วก็จากที่ผมพาพวกคุณไป challenge มาประมาณ 2-3 ที่เนาะ
นี่
ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมว่าคุณอาจจะไม่เหมาะกับกินจุหรือเปล่าเพราะว่าผมสังเกตจากในออฟฟิศ
อ่า
ขนมเติมเป็นหมดเติมเป็นหมดแป๊บๆหมดละ
อ่า อ่า
เติมไปแป๊บๆเนี่ย
อ๋อ
ตอนเช้าเติมตอนเย็นหมดแล้ว
นี่
อ๋อเน้นเร็วไง
พวกคุณเน้นเร็วไง
เน้นเร็ว เน้นเร็วเน้นเร็ว
ตอนนี้เวลาทำได้ดีสุด6 นาทีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าในคลิปนี้คือ6 นาที
ครับ
แต่ว่าผมบอกเลยว่าคนเหล่านั้นเนี่ยสู้คุณไม่ได้
นี่
สู้คุณไม่ได้จริง
พี่เอาอะไรมามั่นใจเดี๋ยวตอนนี้
แบบกินบึ๊บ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 ตามน้ำนิดนึงบึ๊บบึ๊บบึ๊บตามน้ำนิดนึง
ตามน้ำแก้วหนึ่ง น้ำแก้วหนึ่ง
อ๋อติดคอ
ติดคอติดคอ
นะมืออย่างงี้เอ้ยมึงต้องเจาะเลยนะมือ
ต้องจ่อนะ
อันนี้คือเรียกน้ำนะ ไม่ได้แบบชิลนะ
ถ้าอย่างงี้คือรูปหลังด้วย
อย่าขาดอย่าขาด
challenge กินเร็วดิคุณมันอยู่ที่จังหวะการหายใจ
อ๋อ
คุณต้องคุมจังหวะการหายใจให้ดีถ้ามันสวนกันปุ๊บมันสำลัก
อ๋อ
คุณหายใจปุ๊บกินคุณหายใจปุ๊บบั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 บ
โอ้โห
บับอย่างนี้
ตาย
ตาย
ยังไงก็ตายดูจากสภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เชิญครับ
เดี๋ยว เป็นพนักงานต้อนรับไปซะแล้ว
อารมณ์แบบใครผมโอ๊ต
โอ้โห
ไอโอ๊ต
มึงใครเนี่ย
ไอโอ๊ต สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้พี่ ชัยเมธ
ชัยเมธ
มึงขอโทษเขาเลย มึงเรียกชื่อพี่เขาผิดอ่ะมึงขอโทษเลย
อ๋อ อ๋อ โอ้ผิดแล้วขอโทษครับพี่
ขอโทษพี่รับไหว้ด้วยพี่
โอ้ขอโทษครับโอ้
อ๋อ
เจ้าของร้านนี่เลยชัยเมธเหลาริมทาง แต่ว่าวันนี้ที่ตามมาพี่ชัยเมธโด่งดังมากใน TikTok ตอนนี้แล้วก็กำลังเป็นที่พูดถึง
จะเป็นกะเพราล้มควายครับลูกค้า
นี่ฮะ กะเพราล้มควาย199 บาทหมดภายใน10 นาทีกินฟรีไปเลย
นี่มีให้เห็นเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
นัดเอ้ย
มันดูเยอะกว่าในรูปนะ
อันนี้มันกะเพราเลี้ยงพระนี่พี่ อันนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่รู้ไหม
1 กิโล 3 ขีดครับ
1 กิโล 3 ขีดเอง
เองเหรอ
ไม่ถึงสอง
ใช้คำว่าเองด้วยโอ้โห
ไม่ถึงสองอันนี้คือกะเพราหมูไหมพี่
กะเพราหมูสับครับ
หรือว่าถ้าสมมติคนไม่ทานหมู
ได้เลยครับ
นี่อย่างพี่ผมนี่มีพี่บังเป็นอิสลาม
ลูกค้าชอบทานอะไรสั่งได้เลยครับว่าจะเป็นเนื้อเป็นกุ้งเนื้อจะเป็นเนื้อแองกัสนะครับหอม
แมวไหมวันนี้กะเพราแมว กะเพราแมวมีไหมพี่
แมวกาฟิล
ๆมีแต่แย้ครับ
กะเพราล้มควายก็คือเป็นหมูสับ
ครับผม
กะเพราหมูสับมีตัวนี้เป็นไก่ทอด
ครับ
1 ชิ้น2มั้ง
หนึ่งชิ้นครับ
1โอ้โห
โอ้โห
ชิ้นยาวพี่ไปเอาไก่ที่ไหนมา ทำไมตัวมันยาวยังพี่ นี่แล้วก็ตัวนี้เป็นหมูยอให้เวลา10 นาที
ครับ
กินหมดกินฟรีไปเลย
กินฟรีเลยครับ
ตอนนี้เวลาดีที่สุด
เวลาดีที่สุดนะครับ3 นาทีครับ
เฮ้ย
โอ้โห
คุณหลอกดาวดิ
อ่า
ทำไมใน Facebook ผมมันยังโชว์แค่6
พอดีพี่เขามาทานเมื่อวานครับมาทำลายสถิติ
ไอเต้
น่ากลัวมากครับพี่เต้ยครับ
ยศึกเจ้านักกิน
มาแล้ว
นะผมมาอยู่เลข3
ท้าพายุมาเลยครับ
ประมาณเลข3แล้วถ้าลองจากพี่เต้ยอะพี่
จะเป็นลูกค้าที่ออกไปในคลิป TikTok นะครับ6 นาทีครับ
ก็คือ 6 นาที
ใช่ครับ
อ่า
3แล้วโดดไป
ฮะไง
6วันนี้น้องผมครับพี่
เป็นไง
กี่นาทีดีครับ
เลข1มีให้เห็น
เลขหนึ่งแน่
ว้า
ใช่
เลข1เห็นแน่
อ่า
นะครับผม
ชั่วโมงกว่า <laughs> 1 ชั่วโมงกว่าพี่มีแข่งกินนานไหมเนี่ย
แล้วก็ ถ้าใครจะมาทำลายมันต้องว่างอ่ะพี่ต้องว่างพอสมควรนะต้องมีถึง2
ต้องนั่งทั้งวันอ่ะ
ชั่วโมงอ่ะ
เออ
ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะผมไหนๆพาไอ้นัทมาแล้ว
ครับ
แล้วก็ไหนจะมีพี่บังกับเกตเตอร์เป็นมือ2มือ3อีก
อ่า
ไม่รู้มือวางอันดับไหนวางไปวางมา
อ่ะ
นะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอทดลองครับพี่สำหรับกะเพราล้มควายของพี่
ได้เลย
อ่า
นะครับผมแต่ถ้าสมมติพวกผมกินฟรี1 จาน2 จาน3 จานพี่ไม่โกรธนะ
พ่อค้าขอท้าครับ
นี
นี่่
เดี๋ยวไปทดลองกันแล้วก็เดี๋ยวตอนวันศุกร์มีเดอะแฟดมาด้วย
อ่า
เราก็ต้องมาทำลายของคุณแล้วนี่
เขาเครียดแล้วนะในทีเนี้ย
โทรบอกมันเลยว่า3 ชั่วโมงเตรียมมา ไปฮะไปฮะทุกคนนะ
สู้ๆนะครับ
ลองฮะ
เออ
ครับ
พี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
กินข้าวมายังพี่ ไปด้วย
เดี๋ยวพัก
ไปทำ challenge ด้วยกัน
เอ้ยพี่เขาเดินไปเสิร์ฟด้วย
โอ้โห
กะเพราล้มควายมาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับลูกค้า
ทางนี้ครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้เล่นจะได้
กะเพราล้มควายมาแล้วครับ
แล้วพี่เอาอะไรมาเนี่ย
โอ้ถังน้ำกูเบาเลยอ่ะ
อ๋อต้องเอามาด้วย
นี่น้ำคุณไง
โอ้โห
คุณน้ำคุณไงเพราะว่าคุณกินตามน้ำไงหลักสูตรกินเร็วไงคุณปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคุณ
อ่า
ซึบเลยเอาหัวจุ่มเลย
ใช่ แล้วคนอื่นไม่ได้กินแล้ว
พอเห็นของจริงแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้ใหญ่มากพี่
ไหวไหม
โอ้ชิวๆ
สบายโอเค
นี่ ยังไงก็ไม่หมด
พร้อมไหมฮะคุณ
เนี่ยฮะมาแล้วฮะ
เวลาโอ้โหมาครบ
เฮ้ยคุณวางแผนกันดิ
อ่ะ
ว่าคุณจะยังไงคุณจะอะไรก่อนอะไรเงี้ยถ้าเป็นผมนะ
อ่ะ
กินเร็วหลังๆมันถ้ามันแน่นมันอิ่มมันจะจุกมันจะกินยาก
อ่ะ ใช่
คุณลอกไก่ก่อนเลย
แล้วถ้าผมอิ่มตั้งแต่แรกอะ
อันนี้เก็บกลับบ้านนะ
อ๋อนี่คือแผน
เอ๊ะไม่มีใครเคยวางแผนอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
อ๋อ
โอ้นักกินสุดยอดจริงครับ
นี่ นี่
ไปงั้นได้
นี่ ท่าดีทีเหลวฮะพร้อมไหม
อ่า
ลูกค้าพร้อมนะครับ
พร้อมครับพี่
อ่ะ
ครับถ้าพร้อมแล้วกะเพราล้มควายหมดใน10
ครับ
นาทีทานฟรีนะครับสู้ๆนะครับ
ฮะ ครับผม
3 2 1เริ่มได้ครับทานให้อร่อยครับ
นี่สูตรผมนี่นี่
อืม
ซึบมับมับมับ
เหนียวแล้ว
คุณต้องมับมับมับแล้ว สองมือคุณต้องช่วยกันโกยเข้าไปนิ้วก้อยมึงอะนัดมึงเห็นตัวหยุดไหม
แบะเขาให้
เนี่ยตัวหยุดเนี่ยมึงเคลียร์หน่อยนะ
อ๋อคืออะ
พี่เขาก็ไม่สนใจเราแล้ว ผมเริ่มแล้วเริ่มมาที่ข้าวกะเพราแล้วฮะทุกคน ตอนนี้ข้าวกะเพราแล้ว ซึบถือไว้แล้ว5 วิแล้ว6 วิแล้ว
โอ้ย นานเหลือเกิน
แค่มึงถือช้อนก็6 วิแล้วว่ามึงจะเอาเข้าปาก
แค่ข้าวเย็น
มีถั่วฝักยงฝักยาวอะไรไหม
ไม่มี
หัวหอมข้าวโพดมีไหม
นี่แท้
แครอทให้เถียงกันอย่างนี้มีไหมฮะเอออันนี้ของแท้นะ
ไม่มี
อันนี้ของแท้นะครับเหมาะกับนักกินของแท้แบบคุณ
นี
นี่
สโลแกนนักกินของ
ไม่เล่นด้วยพูดอะไรไม่ยิ้ม
เสียดื้อ
เฮ้ยวันนี้ก็มาจริงจังว่ะ
ดึงหน้าเลยอะ
นี่ก็มาจริงจังว่ะดึงหน้าตึงเลยตึงเปี้ยเลยอ่ะ แต่สัก12 นาทีแล้วมันก็เริ่มคุยกับกูแล้ว
ใช่ตอนนี้เครียดอยู่
อย่าลืมนะสัญลักษณ์มือนะคุณ
สัญลักษณ์มือ
สัญลักษณ์มืออย่างนี้คือติดคอ
ติดคอ
อย่างนี้คือติดคอ
สักหน่อย
รูปหลังไงฮะรูปหลังอย่างนี้รูปหลังด้วย
อ๋ออันนี้รูปหลัง เป็นสัญลักษณ์
น้ำไหมคุณเพิ่มน้ำไหมน้ำหวานน้ำโค้กเป๊ปซี่กาแฟไมโลโอวัลติน
ไม่ต้องพูด
เห็นไหมผมบอกแล้วแล้วสักพักมันก็คุยกับผมแหละ
เห็นไหมเริ่มแล้ว
ครับผมเวลาก้าวสู่เลข7แล้วครับตอนนี้7 นาทีผ่านไปเหลืออีก3 นาทีคุณปล่อยของได้แล้วคุณต้องปล่อยของแล้ว
เราต้องซึบซับแล้วจังหวะเนี้ย
คุณต้องปุ๊บมับมับจึ๊บมึบประเมินตัวเองสิ
ไม่หมดฮะ
ลองดิลองเอาให้10 นาทีอยากรู้ว่ามันจะเหลือสักเท่าไหร่ นี่ ตอนนี้ได้ยินเสียงแต่ ผมอ่ะ
ผมอ่ะ
10 วิสุดท้ายครับคุณครับ10 วิคุณต้องมับฟับมับมับมับ โอ้โหคุณได้แต่ท่าคุณไม่เข้าปากเลยอ่ะ คุณมับมับดิ
เอามับไง
จบแล้ว
หมดแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
สุดยอด
นะครับผม10 นาทีหมดเวลาตอนนี้รีวิวหน่อยรีวิวหน่อยเพราะว่าตอนกินนี่คุณจริงจังมากคุณไม่ได้พูดอะไรเลย
อร่อยพี่หอมเลย
ดีนะ
ดีเลย
กะเพราเป็นกะเพราแบบแท้ๆไหมแห้งๆนะครับผมไม่มีถั่วฝักยาวไม่มีแครอท
กะเพราอร่อย แห้งๆอร่อย ใช่
ยอมนะคุณนะ
คนจุดเลย
คุณยอมนะ
<laughs> มันไปเรื่อยๆครับ
ไม่ไหว
ใช่ฮะ
ยอมแพ้เนี่ยคุณคนแรกแล้วคุณไปโชว์แบบเนี้ยไอคนที่เหลือมันจะยังไงเนี่ย
ฝ่อหมดแล้วฮะตอนนี้
เอางี้ไหมผมว่ารู้กันอยู่แล้วแหละเกตเตอร์มันกินอาจจะไม่หมด
อ่ะ
ลองขอพี่เขาหั่นครึ่งไหม
พี่ลองถามพี่เขาดู
พี่จ๋าผมขอ2 คนได้ไหมแต่ผมขอ5
ครับ
นาที
คิดว่าทำได้ไหมครับ
ไม่ได้พี่ ผมก็ขอให้มันมันแตกต่างเหมือนกันแหละแต่ไม่ได้แน่ๆ
ไม่ได้ใช่ไหมถ้างั้นพ่อค้าขอท้า
ปกติไม่ได้นะพี่เนาะ
จะปกติไม่ได้ครับ
เพราะว่า challenge นี้ก็คือ1คน
ใช่ครับ
1 ถาด
ครับผม
10 นาทีกินหมดฟรีเลย
ใช่ครับ
แต่อันนี้ผมขอเป็นกรณีพิเศษ
ให้ ได้เลยครับ
ถือว่าสมเพชมันเถอะพี่ <laughs> สมเพชพวกมันเถอะแล้วผมเอาได้ไหมขอ2คน5 นาที
สู้ๆนะครับ
นี่อันนี้ก็ต้องหักตังเงินเดือนนะนี่
โอ้โห
ต้องหักออกจากเงินเดือนนะนี่
ยังจะหักอีกกันเนี่ยทุกวัน <laughs> อันนี้แกไม่เหลือแล้วนะ
คุณไปพลาดตรงไหนไหนคุณวิเคราะห์ตัวเองดิ
เออเนี่ยลองวิเคราะห์
พลาดตั้งแต่มากินเลย <laughs> ตรงที่มีเวลาเนี่ยถ้าไม่มีเวลานี่ได้
คุณไม่ตามผมอ่ะ
ยังไง
ผมบอกไหนคุณลองทำว่ายน้ำดิ
เออในถ้า
ไหนนี่ไงนี่ไงแล้วคุณลองเปลี่ยนเป็นถือช้อนแล้ว
อ่า
กินอย่างนี้
มับ
อ่า
ให้กินอย่างนี้
มับมับ
อ่า
แล้วกลืนอ่ะ
มับมับ มับมับมับ
เดี๋ยว
ก็
ติดคอ
ตาย
เออตายอยู่ตรงนี้แหละ
ผมว่าถ้าสมมุติเพิ่มเป็น2คนอะ
อ่ะ
แรงมันจะดีมีแววมากกว่า
เอาแค่ว่าหมดไม่หมด
ก็ปิ่มๆเหมือนกันนะขนาดโกงๆเขาแล้วเนี่ย
อ๋อ 50 50อยู่เหมือนกัน
ปิ่มไปทางไม่หมดด้วย
อ้าวตอนนี้รอกะเพราครับทุกคนครับกะเพราเนื้อของพี่บังเนาะ
ครับ
สั่งเขาได้นะเอาคุณเอาเผ็ดไม่เผ็ดเนี่ยลืมเลยถาม
นี่
อะไรก็ได้
ได้ทุกอย่างอ่ะ
ได้หมดอะตอนนี้
อะไรก็ได้ยกเว้นกินหมดอะได้หมด
<laughs> ไม่ได้แน่
เออ
เนี่ยถ่ายเท่ๆเพื่ออะไรถามก่อน
เป็นไงล่ะ เสียเวลาไหม
มึงคิดว่ามันเท่ขึ้นไหม
มันเสียเวลาหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ได้ช่วยกินหมดด้วยนะ
เอายังไงครับพี่ตรงนี้
ลูกค้าพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้างั้นพ่อค้าแจกอาวุธก่อนนะครับ
อันนี้บอกก่อนว่าเป็นกติกาพิเศษ
ใช่
หลังจากนี้ไม่มียกเว้นอนุญาตเป็นความสนุกเฉยๆ
ครับผมอันนี้พ่อค้าให้เป็นกรณีพิเศษของรายการนี้นะครับ ครับผมถ้าเกิดว่าทั้งสองท่านหมดใน5 นาที ถาดนี้ทานฟรีนะครับ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพิเศษว่ะ
เฮ้ย
ก็คือคนเพิ่มขึ้นเป็น2คนแต่เวลาหั่นครึ่ง
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ใช่ครับ
ให้กินฟรีด้วยแถมข้าวสารอีก2ถุง
อ่ะ โอ้โห พี่จ่ายเข้าไปเถอะ เอานี่ออกกันไหมพี่
อ้าว
อ๋อภาระ
โอ้
มัน
กลัวเป็น
ย
หนักไง
ภาระ
ภาระจริงๆไอ้ตัวเนี้ย
กลัวเป็นภาระ
พี่เอาไหมเอาไว้ไหม
นี
อ๋อได้ครับมา
่
โอ้เอาพี่เขาเอาด้วย
เดี๋ยวผมถือ
อยากได้
ลูกค้าพร้อมนะครับ
นี่นี่
โอ้โห
ต้องใช้อย่างนี้
อ๋อวิธีใช้
พร้อมนะครับ3 2 1เริ่มครับ
ไป
ไปฮะ
ไปฮะ
กี่ทีนะ
5 นาที5 นาที
นั่งรอเลย
5 นาทีฮะ ถึงก็ลากเก้าอี้มานั่ง
ใช่
เพราะมันขึ้น10 นาทีแน่ ยังไม่1 นาทีฮะกำลังจะ1 นาที
โอ้โห
เฮ้ยครึ่งหนึ่งแล้ว
เกินครึ่งแล้วเนี่ย
ทำเป็นเล่น
แล้วประเด็นคือไก่ยังไม่แตะเลยนะ <laughs> เน้นข้าวก่อนไงไก่ทีหลัง
อันนี้คุณผิดสูตรผมเลย
มันอิ่มแน่
ใช่ใช่
ไอตัวยากนี่ต้องกอดนะเนี่ย
พูดถึงสูตรที่แล้วไหม เกินเห็นไหม
นี่โอ้โหโกยไปให้ฝั่งแกตเตอร์ด้วย โอ้พี่โกยไปได้ด้วย
มาแล้วฮะ
เออ
มาแล้วเทคนิคในตำนานโกยให้กัน
เทคนิคโกย
ตอนนี้เวลาผ่าน2 ครึ่งฮะ
อ้าว
2:40แล้ว 2:40 ตอนนี้
เลยครึ่งทางมาแล้ว
เหลืออีก2 นาทีนิดๆทำไปเล่นเฮ้ย
พี่บังบอกผมก่อนนะ
รูปก่อนรูป
พี่บังบอกผมก่อนนะ ออกมาโลกว่าเหมือนเดิม
ดีไม่ดีเกินด้วย
ออก
คุณปั๊บตอนนี้เวลาเท่าไหร่ฮะคุณ
3 นาที 46แล้ว
นี่ฮะ
นี่
ตอนนี้3 นาที
เหลืออีก1 นาทีแล้ว
เหลืออีก1 นาที
ไป
ไป
นาทีเดียว
บังกันโชค
นาทีเดียวไก่2 ชิ้นไก่2 ชิ้นมัดเข้าไป อุ้ย คุณจะเก่งทำไมเนี่ย
โอ้ สุดยอด
ยัง
ยัง
ครับ
พี่ยัง
เอา
เอามั่วหมดแล้ว โอ้ไม่ได้แล้วคุณเกินคุณต้องแบบตึ๊บอ้าอย่างเงี้ย
พี่บังเอาน้ำผมไปนะฮะ
เพราะว่า
เอาหนาว
จริงๆกินเร็วต้องอย่างนี้พี่แบบต้องหมดปากเคลียร์ปากแล้วอย่างเงี้ย
อ่าฮะ จริงปะเนี่ย เตอร์ถอย
หมดแล้วหมดแล้ว
4 นาที 41 วินะครับ
ครับ
ฐานฟรีนะคร
เยั
บ
้
นี่
โดนกูแล้วบังคับโดนกูแล้ว
จานต่อไปพี่
เฮ้ย
อีกจานนึงพี่เอาเป็นกะเพราอะไรหมูหรือเนื้อ
อะไรคุณสัมภาษณ์เขาก่อนดิ
ไม่หมูหรือสั่งก่อนหมูหรือเนื้อ
หมูพี่เอา
หมู
หมูพี่ซื้อกิโลเผื่อผมด้วย ช่วงนี้มันไม่ค่อยย่อยด้วย
อ่ะ
เฮ้ยคุณรีวิวดิคุณรีวิวกันสองคน
อ่ะ
เฮ้ยอร่อย
เป็นไง
อร่อย
มือนี้พาดกะเพราหมู
อ่า
อันนี้เนื้อ
อันนี้กะเพราเนื้อเป็นไง
ผมว่ากินง่ายอะไรอะอะไรอึกอักอะไรอะไร
เกือบตายพี่
พี่บางนี่เทคนิคดีมากนะแรกๆชิงกินเนื้อหลังๆปัดไก่ให้แกเตอร์
เอาปลาไก่ ผมกินไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ยพี่ฟังปัดมาเนี่ย
เนื้อแองกัสลอกเกลี้ยงเลย
ไม่ได้กินเนื้อเลยกินแต่ข้าวกับไก่เนี่ย
นะอร่อยนะ
อร่อย
ผัดมาแห้งๆกะเพราแท้ๆแล้วก็คุณคุณคิดว่าถ้าสมมติตอนนี้คุณได้ลอง
กับ กะเพราแท้ไม่มีอย่างอื่นผสมกะเพรา
challenge นี้ไปแล้วแต่ถ้าสมมติเป็น challenge หลักอะคุณคิดว่าคุณอาจจะได้ไหม
challenge หลักอ่ะอาจจะตายด้วย
อาจจะเป็นคนแรกที่ตายตอนทำ challenge
ไม่ใช่อาจจะหมดนะ
ต่อไปคือยังไงคุณ
นี่
ของพี่ไง
ของพี่ไงกะเพราหมู
มับมับมับ
มันยาวแล้วนะคุณ
ไม่ยาว
ไม่ยาว
เกตเตอร์ตัดได้ไหมเกตเตอร์ตัดได้ไหม
ไม่เหลือ โอ้ยไม่เหลือโอ้ของพี่สบาย
ได้ เห็นไหม
มึงมาขยันกับกูเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะลองดูแต่ผมบอกก่อนว่าผมจะไม่ไอ้นี่นะเพราะว่าช่วงนี้ผมอันตรายด้วยถ้าสมมติแม่งอึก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 แล้วเอาไม่ออกมึงตกงานกันเลยเนี่ย คุณหางานใหม่เลยเนี่ย
ใช่
10 นาทีผมว่าได้
อ่ะ
10 นาทีได้อยู่
สิบนาที
อาจจะได้
ครับ
ก็พูดไว้ก่อนนะถ้าไม่ได้แล้วค่อยมาแก้ตอนหลังคลิปว่าโอ้โห
บอก
จริงๆมันก็เนี่ยผมไม่ได้วอร์มมาอะไรเงี้ย
เนี่ย
ค่อยว่ากัน
มันมีคำพูดอยู่
ไม่ได้ขยายมา
เอาเตรียมคำพูดตอนแพ้ไปแล้วเนี่ยเอามีเตรียมมาแล้ว
อ๋อยังไม่ทันกินเลย
เอามีเตรียมอะไรไม่ทันเริ่มเลย
เตรียมอันจบแล้ว
โอ้โหเอามาเองด้วยเหรอเนี่ย อ๋อปกติเอาให้คนอื่นแล้วเนี่ยเอาเองแล้ว
ไอ้เหี้ยเผื่อติดคอแล้วไม่พอทำไงอะแก้วเดียวอะ อันนี้จะได้แบบ
เอายก
ทันควันหน่อย
เอาที่จริงกัน
กระดกทีเดียวเลย
กะเพราล้มควายมาแล้วครับ
ครับผม ดูตั้งใจนะพี่นะ ดูแบบสะใจอะเราอะ ดูสนุกอะ
พร้อมไหมครับพี่โอ๊ต
ครับผม
สามรอบแล้ว
กะเพราล้มควายทานหมดใน10 นาทีทานฟรีนะครับ
ครับสคริปต์เดิมเป๊ะ ได้
3 2 1สู้ๆครับ
มา ผมจะเรื่อยๆนะครับไม่เร่งมากนะทุกคนนะ
มับแล้วมับ
โอ้โหลืมว่าร้อน
เร็วคำสองต้องตามแล้ว10 วิแล้วเนี่ยคำแรกอยู่เลยเอาพี่ไม่กินไก่ก่อนนะไก่อะไก่เดี๋ยวมันหนักนะตอนท้ายอะ สูตรอะพี่สูตรโอ้ทิ้งสูตรซะแล้ว
มากูเก่ง
โอ้โหตอนนี้ผ่านไปนาทีครึ่งแล้วฮะ เอาเดี๋ยวมับมับ มีจิบน้ำมีจิบน้ำมีเหลือบมองมีเหลือบมอง ไหนไหนไออย่างเงี้ยไออย่างเงี้ยสองมือพี่อะไอสองมือไหนท่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ
อย่าลืมนะอย่างนี้
เดี๋ยวมาแล้วพี่บังรูปเอาพี่บัง ใจพี่บังรูปหลังพี่บังทำโทรศัพท์ตกไปแล้ว
คุณอย่าลืมโค้ดมือนะ
โหเหลืออยู่แค่ 20% แล้วนิดๆหน่อยๆเองผ่านไป3 นาที
แต่ตอนนี้กู100%แล้ว
นี่มับมับมับไม่กี่คำเองลูก เฮ้ยเติมไปด้วยมีเติมไปด้วย
สายเติมคนนี้
สายเติมสายเติม อันนี้ก็เติมยังเลยเนี่ย
อิ่มน้ำอยู่แล้วเนี่ย
ผิวปากเอ้ยผิวปากอะไรนี่ นี่
ส่วนที
เออดิ นี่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 ไปท้าทายพี่เขาด้วย ตอนนี้ฮะ6 นาที 46ฮะ
นี่
คืออะไรเนี่ย ชิวทำไมเนี่ยเอาให้หมดก่อนดิแล้วจะชิวทำไมเนี่ย เหลือพริกอีกนิดหน่อย เออต้องให้หมดดิ
โอ้โหใช้เวลาไปทั้งหมด8 นาที 59 วินะครับ
ได้อะไรพี่ <laughs> ผมได้อะไร
ก็ได้กินฟรีไงจบแล้ว
อะไรหมดแล้วเหรอเรียกว่าลองให้ดูกันเนาะ
ครับผม
นิดๆหน่อยๆอาจจะแบบไม่ได้จริงจังมากมายนะครับไอ้ตรงเรื่องของเวลาเนี่ยให้น้องๆรุ่นใหม่มาเลยเฮ้ยขอบคุณมากครับพี่อร่อย อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากใครที่อยากมาตามนะครับผมสำหรับตัว challenge อะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
กะเพราล้มควายครับ
ลืมหมดแล้วเนี่ยไม่ <laughs> กะเพราล้มควาย
challenge กะเพราล้มควายครับ
นะครับผมโทรมาได้เลยทางเบอร์อีกทีเบอร์
089ครับ4999609
โอ้โหเดี๋ยวพี่เขาก็เล่นกับพี่แล้วเนี่ย
คนฟังไม่ทันหรอกฮะ
ใช่
แล้วขึ้นไว้ให้นี่โทรมาสอบถามก่อนได้เลยหรือว่าเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับผมชัยเมศร์เหลาริมทาง
ขึ้นให้ อ่า
นะครับผมเข้าไปดูกิจกรรมสนุกสนุกหรือว่าเฮ้ยใครทำเวลาเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมตามมากินได้เลยที่ซอยแจ้งวัฒนะ 19 ตรงข้ามเซ็นทรัลของกินอร่อยอร่อยมากมายอยู่ในนั้น <laughs> ครับผมแล้วก็ใครที่ดูแล้วชื่นชอบแล้วผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยแล้วผมแล้วก็ไปกดติดตามเพจพี่เขาด้วยนะ
ครับ
คุณมีอะไรฝากไว้ไหมคุณ
ยังแน่นอยู่เลยครับ
<laughs> จากใจเลย
เออ
พูดได้คำเดียวเลยคำว่าแน่น
แน่น
<laughs> วันนี้ลากันไปก่อนครับทุกคนครับ ปิดคลิปให้ผมนะ
ก็ยังไงถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ไกลก็สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ
ยังไกล <laughs> ก็มันไกล มันไกลแล้วอ๋อแต่มีส่งผ่าน Delivery
ใช่ครับสั่งผ่านแอปได้ครับยังไงก็ฝากร้านชัยเมศเหลาริมทางด้วยนะครับรับประกันความอร่อยครับขอบคุณมากครับ